สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่กิ๊กถามมาว่าเขาว่ามีลำโพงอยากให้มันมีเสียงออกมา รวมจะทำอะไรได้บ้างเผอิญว่าผมเนี่ยมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งที่มีลำโพงอยู่สองข้างอยู่พอดี เรามาลองใส่แอมให้มัน แล้วจะได้มีเสียงไว้เปิดเพลงฟังเล่นระหว่างไปเดินป่า ง่ายๆ สไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่แรกเลยก็คือลำโพงของเราเนี่ยมันประมาณกี่วัตต์เพื่อเราจะได้ไปหาแอมที่ไม่ใหญ่กว่าลำโพงไม่งั้นเดี๋ยวลำโพงแตกเนาะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือดูเข้าไปที่ลำโพงครับว่ามันเขียนไว้ว่ากี่วัตต์ อย่างดอกนี้สิบวัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ก็แสดงว่านี่ลำโพงขนาดสิบวัตต์แต่บางลำโพงเช่นอย่างที่ผมจะทำเนี่ยคือคือที่กระเป๋าไปเนี่ยดูแล้วมันไม่เห็นมันปิดไว้หมดเลยเราก็ต้องมาเดาวัตต์จากขนาดของดอกลำโพงแทนผมก็มีตารางไว้ให้ ถ้าลำโพงขนาดสามนิ้วก็จะอยู่ที่ สามถึงสิบ วัตต์ นะครับสี่นิ้วคือ สิบถึงยี่สิบห้า วัตต์เพื่อนก็ดูนะฮะลำโพงของตัวเองขนาดสักเท่าไหร่ก็จะได้จำนวนวัตต์ออกมาอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะต้องมีก็คือแอมป์เข้าไป search ในเน็ตเลยครับแอมป์จิ๋วบลูทูธในโฆษณาเขาบอกว่ามันเป็น ห้าบวกห้า วัตต์ลำโพงออกได้สองตัวและตัวละห้าวัตต์ซึ่งกำลังดีกับของเรานะครับ ไม่ต้องบัตรกีแล้วเนาะ สีขาวสองอันเนี่ยก็ไปใส่ลำโพงสองตัว สีแดงอ่ะก็ไปจ่ายไฟให้มันห้าโวลต์คุณคุณไม่ไฟห้าโวลต์ไฟเดียวกับ ยู เอส บี ที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์นั่นเอง ถ้าเกิดเรามีสาย ยู เอส บี นะครับเราก็สาย ยู เอส บี มา มันก็จะมีแดงดำอยู่เอาแดงดำต่ออย่างนี้ปั๊บ ไปเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์ก็ใช้ได้เลย ส่วนอันนี้เราก็เอาไปต่อกับลำโพงนะครับสองข้างซึ่งปรากฏว่าในในกระเป๋าของผมเนี่ยเป็นแจ็คลำโพงแบบนี้ผมก็เลยทำหัวนี่ออกมา เอาไว้สำหรับเสียบลำโพง แบบนี้สองตัว เราก็จะมีแอมสำหรับลำโพง
รับบลูทูธได้
ความจริงมันง่ายๆแค่นี้แหละก็ใช้ได้แล้ว ไอ้นี่ก็ตัวละ ประมาณหกสิบบาท มันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งแต่ไอ้นี่มันกินไฟน้อยมากแล้วเวลาเอาไปเสียบกับ power bank ปรากฏว่า power bank อ่ะมันคิดว่าไม่มีไฟจ่ายออกมาเพราะว่ามันจ่ายไฟน้อยมากมันก็เลยจ่ายไปแป๊บเดียวมันก็เลยตัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้อย่างเงี้ย power bank เนี่ยจะต้องใช้งานอื่นอยู่ด้วยเช่นชาร์จโทรศัพท์อยู่ด้วย power bank ถึงจะติดอยู่ตลอดเวลาวิธีแก้ของผมก็คือผมมาสร้างแหล่งจ่ายไฟใหม่ให้มันขนาดห้าโวลต์ ก็ไปซื้อตัวนี้มาอีกตัว ตัวนี้ก็เป็นวงจรราคาประมาณสามสิบบาทก็จะเหมือนกับ power bank เราเนี่ยแหละครับก็คือมีไฟเข้าทางนี้แล้วก็ไฟออกทางนี้แล้วก็เอามาต่อถ่านขนาดหนึ่งแปดหกห้าศูนย์เขาก็จะมีมาแค่นี้รางถ่านก็ประมาณสิบกว่าบาท
ถ่านก้อนเท่าไหร่
ถ่านก้อนประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ นะแต่ว่าเผอิญว่าผมมีถ่านเก่าๆเหลือเยอะแยะเลยเวลาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ถ่านมันเสียมันไม่ได้เสียทุกทุกก้อนมันจะเสียเฉพาะบางก้อนเราก็จะมีบางก้อนที่ยังไม่เสียมาใช้นี้ได้ แค่นี้ต่อกันปั๊บก็ติดแล้ว ง่ายๆอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดเราจะทำง่ายๆแบบนี้มันก็ดูยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับคุณภรรยาผมก็ไปได้กล่องมากล่องหนึ่งซึ่งจริงแล้วเป็นกล่องใส่อะไรนะไอ้ไหมขัดฟันขนาดกำลังดีอันนี้เดี๋ยวผมก็เอาอย่างใส่ไปในกล่องนี้แล้วก็เพิ่มสวิตช์อีกหนึ่งอันมาทำกันครับ เราก็จะเรียงกันแบบนี้ ใส่ตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวสวิตช์เอาอยู่ตรงนี้ก็ได้ ข้อสำคัญที่ต้องจำไว้นะครับคือว่าห้ามใส่ถ่านขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ กลับด้านโดยเด็ดขาดด้านลบจะต้องใส่กับสปริงเท่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดใส่กลับด้านปั๊บไอ้นี่จะไหม้ควันฉุยออกมาเลยผมพลาดไปแล้วหนึ่งอัน
รู้ได้ไงว่าไหนบวกไหนลบกันเนาะ
เหมือนเหมือนถ่านก็คือบวกบวกเป็นหัว แล้วลบก็จะแบบแบนๆเรียบๆไม่มีหัว จำไว้ว่าบวกคือแดงเสมอจากลบสีดำมาเข้า B ลบเขาจะเขียนไว้ธรรมดาเราเคยใช้ ยู เอส บี ชาร์จใช่ไหมครับแต่ว่าคราวนี้เราจะต่อตรงกันจากก้น ยู เอส บี ซึ่งขั้วบวกขั้วลบเนี่ยจะอยู่ตรงริมสองข้างอันกลางสองอันนี้เอาไว้สำหรับส่ง Data ริมด้านนี้ใกล้บวกก็บวกอยู่ตรงนี้ริมด้านนี้ใกล้ลบก็อยู่นี้มันเอาไว้จ่ายไฟห้าโวลต์ออกมาเราจะเริ่มจากเชื่อมขาลบก่อนเพราะขาลบเราจะต่อตรงๆขาบวกเราจะไปผ่านสวิตช์นะ ถ้าใครบัตรกีไม่เป็นนะครับก็ไปใช้ ยู เอส บี เสียบธรรมดาก็ได้ส่วนบวก เราจะต่อขาบวก อันนี้ กับข้างบวก แล้วเอาไปผ่านสวิตช์ แล้วก็ประกอบเลย แล้วก็เปิดสวิตช์ จึ๊บติด คราวนี้ใส่ไว้ในนี้ เพียงเท่านี้นะครับผมก็จะมีเพลงฟังตอนเดินป่า ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านช่างคุยครับ แม่เมื่อไหร่ไปเที่ยวนี่ไง